ประวัติศาสตร์ของกัมพูชาเป็นเรื่องราวที่ยาวนานและก็ซับซ้อนนะครับ แล้วก็ครอบคลุมตั้งแต่ยุคโบราณที่มีอารยธรรมรุ่งเรืองผ่านช่วงเวลาของการล่าอาณานิคม การขัดแย้งภายในและการฟื้นฟูในยุคปัจจุบันนะครับ อันนี้ผมรวบรวมจากตัววิกิพีเดียธนาคารโลกและก็บริบททั่วๆไปนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นประวัติศาสตร์ของกัมพูชาในลักษณะที่เป็นกระชับแล้วก็ครอบคลุม มาพูดถึงในยุคโบราณและยุคจักรวรรดิเขมรนะครับ ในช่วงที่คริสตศตวรรษที่หนึ่ง แล้วก็คริสตศตวรรษที่สิบห้า ยุคก่อนประวัติศาสตร์มีหลักฐานการอยู่อาศัยของมนุษย์ในดินแดนของกัมพูชาตั้งแต่ หกพัน ปีก่อนคริสตศักราชนะครับ โดยพบเครื่องมือหิน และก็โบราณสถานในจังหวัดต่างๆนะครับ เช่น สตึงเตรง อาณาจักรฟูนานเนี่ยคริสตศตวรรษที่หนึ่งถึงหกนะครับ เป็นรัฐแรกที่มีการบันทึกในประวัติศาสตร์ตั้งอยู่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขงนะรวมถึงกัมพูชาและก็เวียดนามใต้ เป็นศูนย์กลางการค้าและทะเลระหว่างจีนและก็อินเดียมีวัฒนธรรมผสมผสานระหว่างอินเดียและก็ท้องถิ่นชาวพื้นถิ่นนะครับ อาณาจักรเจนละคริสตศตวรรษที่หกถึงแปดนะครับ ต่อมาจากฟูนันก็จะเป็นเจนละ แบ่งเจนละและน้ำและเจนละบก มีศูนย์กลางที่จังหวัดพระวิหารและจำปาสัก จำปาสักคือลาวนะครับ เริ่มมีการพัฒนาการด้านเกษตรและระบบชลประทาน จักรวรรดิเขมรในคริสตศตวรรษที่เก้าถึงสิบห้านะครับ เป็นยุคทองของกัมพูชาแหละ ก็เริ่มจากพระเจ้าชัยวรมันที่สองนะครับ รวมเป็นคนที่รวมอาณาจักรและสถาปนานครวัด มีศูนย์กลางที่ยโสธรปุระคือเสียมราชนั่นเองครับ ต่อมาเป็นนครธม พระเจ้าสุริยวรมันที่สองเนี่ยก็จะเป็นสร้างนครวัดเป็นศาสนสถานฮินดูที่ยิ่งใหญ่นะครับ ก็คือสวยงามมาก แล้วก็พระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ สร้างนครธมเป็นปราสาทบายน เปลี่ยนศาสนาหลักเป็นพุทธมหายานนะครับ และพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เช่นโรงพยาบาลและถนน จักรวรรดิเขมรครอบคลุมกัมพูชา ไทยตอนกลางนะครับ แล้วก็ลาวตอนใต้ แล้วก็เวียดนามตอนใต้ แต่มาล่มสลายหลังศตวรรษที่สิบสามนะครับ จักรวรรดิอ่อนแอลงจากสงครามภายในจากการลุกรานของอยุธยาหรือของไทยนะครับ จากการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อม เช่นการตื้นเขินของระบบชลประทาน และนครธมถูกทิ้งร้างไปปี หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสอง ก็คือยุคมืดและการลุกรานของเพื่อนบ้านนะครับ การย้ายเมืองหลวงหลังจากที่ล่มสลายของนครธมแล้วเนี่ย เมืองหลวงย้ายไปที่พนมเปญและลองเวกนะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยกัมพูชาอ่อนแอ และก็ถูกกดดันจากอยุธยาและก็เวียดนามนะครับ การลุกรานไทยและเวียดนามเนี่ยผลักดันครอบงำกัมพูชาโดยในศตวรรษที่ สิบเจ็ด และ สิบแปด เนี่ยกัมพูชากลายเป็นรัฐกันชนระหว่างสองอำนาจนะครับ ระหว่างไทยกับไทยกับเวียดนาม ในปี หนึ่งพัน ห้าร้อยเก้าสิบสี่ เนี่ยอยุธยาอยุธยาเนี่ยเข้าไปยึดเมืองลอกเวกนะครับและในศตวรรษที่ สิบเก้า เวียดนามผนวกดินแดนในลุ่มแม่น้ำโขงปัจจุบันคือเวียดนามใต้คือดึงของพื้นที่ของกัมพูชาไป การขึ้นสู่อำนาจราชวงศ์ในปี ในคศที่ สิบเก้า เนี่ยราชวงศ์เขมรพยายามรักษาเอกราชแต่ต้องพึ่งพาการสนับสนุนจากไทยหรือเวียดนามนะครับ ต่อมาในยุคที่สามนะครับเป็นยุคอาณานิคมฝรั่งเศส ยุคอาณานิคมฝรั่งเศสในปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสาม และ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นะครับเป็นการเป็นอาณานิคมในปี หนึ่งแปดหกสาม เนี่ยพระบาทสมเด็จพระนโรดมที่หนึ่งลงนามสนธิสัญญากับฝรั่งเศสเพื่อป้องกันนะครับปกป้องกัมพูชาจากการลุกรานจากไทยและเวียดนามนะครับกัมพูชากลายเป็นรัฐในอารักขาของฝรั่งเศสและต่อมาในปีในส่วนและต่อมาก็คือเป็นส่วนหนึ่งของอินโดจีนฝรั่งเศส รวมกับลาวแล้วก็เวียดนามด้วย ผลกระทบก็คือฝรั่งเศสพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเช่นถนนและระบบราชการแต่กดขี่ประชาชนด้วยภาษีและแรงงาน แล้วก็เกิดการเคลื่อนไหวชาตินิยมโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับเมื่อญี่ปุ่นเข้ามาครอบครองชั่วคราวคือเข้ามาครอบครองในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ได้เอกราชในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสาม นะครับพระบาทสมเด็จพระนโรดมนโรดมสีหนุเจรจากับฝรั่งเศสจนกัมพูชาได้รับเอกราชอย่างสมบูรณ์โดยไม่ต้องต่อสู้รบนะครับ ยุคที่สี่ยุคสีหนุและสงครามกลางเมือง การปกครองของสีหนุพระนโรดมสีหนุเนี่ยสละราชสมราชสละราชบัลลังก์ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบห้า เพื่อเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นผู้นำทางการเมืองนะครับดำเนินนโยบายเป็นกลางในสงครามเย็นแต่เผชิญแรงกดดันจากทั้งสหรัฐและก็คอมมิวนิสต์โดนคอมมิวนิสต์บีบ เศรษฐกิจเติบโตในช่วงแรกแต่การคอร์รัปชันและก็การ เหลื่อมล้ำเพิ่มขึ้นมีเพิ่มขึ้นแล้วก็มีสงครามกลางเมืองเกิดขึ้นในช่วงปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยเกิดสงครามกลางเมืองขึ้นมานะครับก็คือนายพลลนนท์รัฐประหารโค่นสีหนุลงนะครับแล้วตั้งสาธารณรัฐเขมรแล้วก็มีสหรัฐเป็นผู้สนับสนุน สีหนุหนีไปจีนครับแล้วร่วมมือกับกลุ่มคอมมิวนิสต์เขมรแดงนะครับแล้วก็ซึ่ง นำโดย นำโดยพลพตนะครับพลพต สงครามเวียดนามแล้วก็ลุกลามเข้ามาที่กัมพูชาสหรัฐทิ้งระเบิด ไปที่กัมพูชาเพื่อตัดเส้นทางโฮจิมินห์ทำให้คนเสียชีวิตจำนวนมากเลยครับในช่วงนั้นเขมรแดงก็เติบโตนะครับ เติบโตขึ้นแล้วก็มีความโกรธแค้นนะครับต่อการทิ้งระเบิดในตอนนั้นนะครับแล้วก็มีความยากจนในชนบทค่อนข้างที่จะสูงในช่วง ต่อมาก็เป็นยุคของเขมรแดงก็มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตัวนี้คือถ้าเราไปที่พนมเปญหรือไปที่เขมรเนี่ยก็จะมีเห็นเห็นพิพิธภัณฑ์ของเขมรแดงอยู่นะครับ อยู่ในช่วงของ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ การยึดอำนาจในปี หนึ่งเก้าเจ็ดห้า เนี่ยเขมรแดงยึดพนมเปญเลยและสถาปนากัมพูชาประชาธิปไตยภายใต้อุดมการณ์คอมมิวนิสต์สุดโต่งนะครับ นโยบายคือยกเลิกเงินตราศาสนาการศึกษาสั่งย้ายประชากรเมืองไปทำงานในชนบท ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กลุ่มปัญญาชนข้าราชการและชนกลุ่มน้อยเช่นชาวจามและชาวเวียดนามนะครับ เกิด ภัยพิบัติต่างๆนะครับแล้วก็มีการประหารชีวิตอย่างโหดร้ายก็อยู่ในทุ่งสังหารนะครับอยู่ในทุ่งสังหารที่เราเข้าไปดูก็คือจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น killing field นะครับก็เป็นทุ่งสังหารผลกระทบคือมีคนตายมากเลยก็คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่ง อ่า หนึ่งล้านห้าแสนคนถึงสองล้านคนนะครับก็คือถือช่วงนั้นเป็น ยี่สิบห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรเลยจากการประหารก็มีการอดอาหารมีภาวะอดคือแบบหิวไม่มีไม่มีอาหารและมีโรคภัย โรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นนะครับแล้วก็โครงสร้างสังคมวัฒนธรรมเนี่ยถูกทำลายอย่างหนักนะครับเพราะระบบของยุคเขมรแดง การล่มสลายในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เนี่ยเวียดนามบุกกัมพูชาเพื่อโค่นเขมรแดงนะครับแล้วก็ตั้งสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชาโดยมีฮุนเซนเป็นผู้นำนะครับในเวลาต่อ ต่อมาในยุคของ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม แล้วถึงปัจจุบันนะครับการปกครองนะครับ ก็จะเป็นของทางฮุนเซนฮุนเซนเป็นผู้นำพรรคประชาชนกัมพูชา ซี พี พี เป็นนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดห้า จนถึงปี สองพันยี่สิบสาม นะครับมีอิทธิพลอย่างมากต่อการเมืองและเศรษฐกิจ ดำเนินนโยบายพัฒนาเศรษฐกิจโดยเฉพาะสิ่งทอท่องเที่ยวและก็การลงทุนจากจีนเป็นหลักนะครับถูกวิจารณ์ว่าเป็นเผด็จการเนื่องจากปราบปรามฝ่ายค้านและจำกัดเสรีภาพของสื่อนะครับ การพัฒนาเศรษฐกิจก็คือ จี ดี พี เติบโต เจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ สองพันสิบเก้า นะครับทำให้กัมพูชาเป็นหนึ่งในเศรษฐกิจที่เติบโตเร็วที่สุดในโลก ปี ยี่สิบสาม จี ดี พี อยู่ที่ สี่สิบสอง นะครับ สี่สิบสองจุดสามสี่ พันล้านนะครับ และคาดว่าในจะถึง เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ในปี ยี่สิบเก้า นี้นะครับการท่องเที่ยวนครวัดและก็ชายหาดสีหวิวเป็นแหล่งรายได้หลักนะครับ การเปลี่ยนผ่านอำนาจในปี ยี่สิบสาม นะครับฮุนเซนถ่ายอำนาจมาเป็นลูกชายก็คือฮุนมาเน็ตนะครับ แต่ก็ยังมีอิทธิพลในฐานะเป็นประธานวุฒิสภาอยู่ความท้าทายของ ในยุคนี้คือความยากจนและความเหลื่อมล้ำยังคงเป็นปัญหาโดยเฉพาะในชนบทการพึ่งพาการลงทุนจากจีนค่อนข้างที่เยอะนะครับส่งผลกระทบ เรื่องหนี้และอิทธิพลชาวต่างชาติปัญหาการเมืองภายในเช่นการจำ จำกัดเสรีภาพและการปราบปรามฝ่ายค้านนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของข้อมูลในเรื่องของประวัติของกัมพูชาคร่าวๆนะครับที่พอสรุปมาให้นะครับผมเดี๋ยวมาดูในเรื่องของเศรษฐกิจในเรื่องของการทำตลาดกับของกัมพูชาอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับวันนี้สวัสดีครับ